ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ไม่เห็น ต้องเอากล้องขาสูง ไหนพี่พรไม่เห็นน้ำตกโอ้นี่เห็นละ
หนึ่ง
เห็นไหนพี่พร
เส้นหนึ่งฮะ
เห็นไหนพี่พร
เอาแล้วพี่ก็หันไปทางโน้นที่
เนี่ยเดี๋ยวกำลังแพนกับเอาเลยนั่งตามสบายพี่โอ้โหโทรศัพท์ร่วง โทรศัพท์ร่วง ไม่เป็นไรนั่งตามสบายกำลังสับขากล้อง หมูแน่นๆได้ไหมนั่นนะทาง
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
นี่ไงมันแพนกล้องได้นี่ไงล่ะ พี่มีโอ้พี่มีปลั๊กไฟไหมให้ยืมไหม
เส้น ต้มยำแห้ง
มันไม่ถึงแล้วมีปลั๊กไฟเสียบไหมยืมสักอันได้ไหม ยืมได้อยู่เดี๋ยวยืมพี่เขา ไลฟ์สด
แล้วก็มี
<laughs>
เส้น ก๋วยเตี๋ยว
ถ้าได้ปลั๊กมาแล้วก็จะเสียบใกล้นี่ได้ไฟ
แห้ง แห้งยำ หนึ่ง เก้า อืม เอ๊ะต้มยำทะเลตะลุเตานี่เป็นยังไง ไม่รู้
ยืมปลั๊กพี่เขา เปิดเพลงเราดีกว่า คุณครูไม่กินครับ
เส้นเล็กกลับบ้าน
ยาชาตรอก
เตี๋ยว กลับบ้าน ต้มยำ
เดี๋ยวกินแล้วค่อยสั่งก็ได้พี่พร
เดี๋ยวเส้นเล็ก
กินแล้วกินไปด้วยแล้วสั่งไปด้วยเลย
สั่งไปเลยแหละ ของเธอเส้นเล็ก